บุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการที่สนามแข่งขันจริง RHN Stadium ที่จะเป็นสังเวียนฟาดแข้งกับพนมเปญคราวในวันนี้ครับ โดยประธานสโมสรเนวินชิดชอบพร้อมด้วยกรุณาชิดชอบเดินทางมาชมการฝึกซ้อมถึงขอบสนาม
การมาถึงแม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่อง แต่ก็ เน้นในการที่จะต้องเล่นตามแท็กติก แล้วก็ เป็นการเล่นของ ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ ต้องแข่งขันกันเพื่อพิสูจน์ฟอร์มตัวเองในการที่จะแย่งกันมาเป็น 11 ตัวจริง ในฤดูกาลให้ได้ ซึ่ง ระยะเวลาที่เหลืออยู่จากนี้ไปถึงวันที่ จะเปิดฤดูกาลคือวันที่ 12 กุมภาเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยจะหมดไปนะครับ เราจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่แข็งแกร่ง แล้วก็กลับมาทวงคืนทุกแชมป์ตามที่เราได้ ประกาศไว้ครับ
บุรีรัมย์มีข่าวร้ายเล็กน้อยครับเมื่อจะไม่สามารถใช้งานโกซุนกิลงสนามได้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บโดยจะเหลือโควต้าต่างชาติให้ใช้เพียงแค่ 2 ราย คือรูเบนิสัน ดอสซานโตสและดิโอโก หลุยส์ซานโต สำหรับ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่คาดว่าจะลงสนามของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะมาในระบบ 3-5-2 ยืนพื้นแผงหลัง 3 คนเหมือนเดิมเหมือนเกมนัดที่ผ่านมากับยะโฮดารุตะซิมนะครับโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูครับจะเป็นศิวลักษ์เทศสูงเนินนะครับกองหลัง 3 คนนะครับจะใช้รูเบนิสัน ดอสซานโตสเป็นตัวหลักนะครับโดยฝั่งขวาและฝั่งซ้ายก็จะเป็นกรวิทย์นามวิเศษ และชิติพัฒน์แทนกลางนะครับส่วนตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของนักเตะอย่างรัตนากรใหม่คามิที่จะลงแทนที่ของโกซุนกิที่บาดเจ็บ โดยจะยืนคู่กับจักรพันธ์แก้วพรหมครับส่วนตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับจะเป็นหน้าที่ของบารมีลิ้มพัฒนะที่จะลงแทนที่ตำแหน่งของโรเจริโอ คูตินโญที่ไม่ได้มาในครั้งนี้ ส่วนตำแหน่งวิงแบ็คครับฝั่งซ้ายก็จะใช้ยศวัฒน์มนทาดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในเกมที่ผ่านมาด้วย ส่วนฝั่งขวาน่าจะเป็นทางด้านของเจ้าต้นนะครับณฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมที่น่าจะทดสอบความฟิตผ่านและสามารถลงสนามในเกมนี้ได้เป็นตัวจริง ส่วนคู่ศูนย์หน้าครับวันนี้จะใช้อาทิตย์บุตรจินดาที่จะลงแทนที่ของดิโอโก้หรือซานโตที่บาดเจ็บและยังไม่สมบูรณ์คู่กับซากุรินติกาสมที่จะเป็นแผนกสนับสนุนเกมรุกครับ ส่วนทางฝั่งทีมเจ้าถิ่นพนมเปญคราวเกมนี้คาดว่าจะใช้ทีเด็ดในแนวรุกเป็นเชนบริเซนซึ่งเป็นอดีตนักเตะในสโมสรในไทยอย่างสโมสร BCC เทโรซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับสิโรจน์ฉัตรทองกองหน้าทีมชาติไทยลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ เย็นวันนี้นะครับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะลงสนามพบกับพนมเปญคราวซึ่งเป็นทีมแชมป์จากลีกกัมพูชา 6 สมัยที่สนามแห่งนี้ครับที่สนาม RHN Stadium จะคิกออฟเวลาประมาณ 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยซึ่งตรงกับที่นี่นะครับโดยช่อง True4U จะตอกย้ำความเป็นเจ้าแห่งคอนเทนต์กีฬาด้วยการถ่ายทอดสดเกมคู่นี้ให้ได้รับชมถึงบ้าน เข้ารายการประมาณ 17:30 น.สามารถติดตามรับชมเกมนัดนี้ได้นะครับณัฐพลเปลี่ยนให้ส่งถ่ายภาพกล้านรงค์มาโชคทีมข่าวกีฬา True4U รายงานจากประเทศกัมพูชาครับ